สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน Japanese Scale นะครับ หรือว่าเป็นสเกลญี่ปุ่นนะครับสเกลนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ สำเนียงสเกลญี่ปุ่นก็ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างสเกลกันครับสำหรับโครงสร้างของ Japanese Scale นะครับ ผมจะตั้งเป็น minor scale ก่อนนะครับ ให้เราเข้าใจง่ายๆสมมติที่คีย์ E minor แล้วกัน เราไล่ E minor scale เอา box form นี้นะครับ Minor scale 7 ตัวนะครับ ส่วนโครงสร้างของ Japanese Scale นะครับ หรือว่าสเกลญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราแปรผันจาก minor scale เป็นที่ตั้งนะครับ ตัวที่ 1 ก็เป็นโน้ตตัว E ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็น flat 2นะครับ จากเดิม minor เนี่ยจะเป็นโน้ตตัว F sharp ทีนี้ตัวที่ 2 จะเป็นโน้ตตัว F ตัวที่ 3 ตัดทิ้งครับไม่มีนะครับ มาตัวที่ 4 5 6 ยังเป็นฟอร์ม minor อยู่ 4 5 6 ก็คือโน้ตตัว A B C นะครับ ตัวที่ 7 ตัดทิ้งครับไม่มีมาลงตัวที่ 8 เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Japanese Scale นะครับ ก็จะมีโน้ตทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แค่นี้เองนะครับ จาก minor scale 7 ตัว แล้วก็ตัดตัวที่ 3 ออก ตัดตัวที่ 7 ออกนะครับ แล้วก็ใส่แฟลต2เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นโน้ต 5 ตัวพอดี มาดูโน้ตกันนะครับ E F A B C นะครับ 5 ตัว อันนี้ก็คือโครงสร้างของสเกลญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไล่ไปไล่กลับดูนะครับ ว่าจะได้สำเนียงประมาณไหนฮะ2 octave นะครับ อันนี้ไปกลับธรรมดานะครับ จะเห็นสำเนียงชัดเจนว่าที่สำเนียงมันจะดูไม่เหมือน minor เนี่ย คือจะเป็นระยะห่าง2เสียงนะครับ ตรงนี้จะมี2ช่วงก็คือ อันนี้ช่วงแรกคือจากโน้ตตัว F เนี่ยเราข้ามไปตัว A เลย ตรงนี้ระยะห่างจะ2เสียงนะครับ ช่วงที่2ก็คือจากโน้ตตัว C นะครับ เราจะข้ามไปตัว E เลยนะครับ เข้า1อันนี้ก็ห่าง2เสียงเหมือนกัน ก็คือตำแหน่งโน้ตที่ห่าง2เสียงมี2ช่วงนะครับ จะมี2ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสำเนียงที่ได้เอกลักษณ์ความเป็นสเกลญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ๆแบบ sequence วนไปวนมา2 octave ดูนะครับ ซุ้มเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ลองนำไปใช้ดู แล้วก็ลองกระจายให้ได้ทั่วคอนะครับ แล้วรวมถึงการเล่นเทคนิคต่างๆ เช่นการดันสายหรือการ tapping อะไรเข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวผมลองคร่าวๆดู ประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูหรือว่าลองนำไป improvise ดูก็ได้ครับสำหรับ Japanese Scale นะครับ สงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ